คนที่ดีๆสักคนย,ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่กว่าจะเจอคนที่เราเห็นว่าเป็นคนไทยเช,ชาเชาเชาเชา You speak loudly เชาเชาเชา

บล e ชบลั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 ชบแัชบลั b บลัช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 บ a ั c h ลั t บลัชบลัชบลัช t ลั Brush your teeth. Brush. Say brush. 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 Brush your teeth. Brush my teeth. Brush, brush my teeth. Brush. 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 Yes. Read. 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 Read, Read. Read a book. คารูรีกาูนอ่านการนรีการูนเด็กรีแอ่าน้ตัอย่างนี้ก็พูดถักไปขนาดพูดต่อย่างนี้ก็สไลด์จากซ้ายไปขวาประตูบ้างประตไงครับให้สไลด์ากประตูได้ไหม เดาคอมก็พัง้วขอให้สไลด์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 

Whisper. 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 ปะตาพระอาจารย์ครับ hi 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 wash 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 cool cool whisper whisper chow brush, brush, bash read Again, again. Hi, hi. Watch, watch. Cook, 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 cool. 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 Whisper, whisper. Shout. Shout. Brush, brush. Breathe. read. Pwn, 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 pwn. ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นช่องทานตำไทยตำมั่วตำซ่วตตำแตงจม่วออกแรงนั้นตำทำไม